รับฟังพระธรรมเทศนาจากพระโอษฐ์ ในพระสูตรที่เราได้สาธยายวันนี้เป็นอุปมา อุปไมย ซึ่ง ถ้าเกิดว่าเราสามารถจำอุปมาอุปไมยที่ตถาคตได้อุปมาไว้ ได้คล่องปากขึ้นใจ สิ่งหนึ่งที่จะได้ เราไปเห็นอุปมาเหล่านี้ที่ไหน เราจะนึกถึงคำตถาคต เพราะนั้นเนี่ยพระธรรมเทศนาของตถาคต จะเป็นอากาลิโก ก็คือไม่ประกอบด้วยกาลเวลาแล้วก็สถานที่ ปกติเป็นอยู่แล้ว แต่ว่าเรา ตัวเราเอง หมายถึงว่าตัวเราเอง เราก็ทำให้เป็นอากาลิโก นึกถึงคำตถาคต อันไม่ประกอบด้วยกาลแล้วก็ไม่ประกอบด้วยสถานที่ เห็นเมื่อไหร่ เราก็นึกถึงคำตถาคต อย่างอุปมานี้ว่าด้วยห้วงน้ำกับเงา เงาในห้วงน้ำ เปรียบด้วยหม้อ เราก็ไป รับอาหาร ทุกเช้าแล้วก็ทุกเพลเราก็ต้องเจอนะหม้อข้าว หม้อกับข้าวหม้อก๋วยเตี๋ยว ผู้ที่เป็นอุบาสกอุบาสิกาก็ต้องเจอผู้ที่เป็นแม่ครัวพ่อครัว ปรุงอาหารก็ต้องใช้หม้อ ก็นึกถึงอุปมาของตถาคต หรือ ตอนนี้เป็นฤดูฝน เมฆตั้งเขา บางครั้งมืดมาแล้วฝนตกก็มีบางครั้งมืดมาแล้วฝนไม่ตก บางครั้งได้ยินเสียงฟ้าร้องฝนตก บางครั้งไม่ได้ยินเสียงฟ้าร้องแล้วฝนตก เราเห็นเมฆ เราก็นึกถึงคำตถาคต อันนี้เป็นธรรมะ ทำให้เรา ได้ มีการมนสิการ หรือมีการพิจารณาโดยแยบคายอยู่ตลอดเวลา ธรรมะของเราก็ก้าวหน้า แทนที่เราจะไปเห็นสิ่งเหล่านี้ แล้วทำให้เกิด โลภะโทสะแล้วก็โมหะ เราก็เปลี่ยน จากการเห็นสิ่งเหล่านี้นึกถึงคำตถาคต ก็เปลี่ยนให้เป็นพระธรรม คำสอนของตถาคตเปลี่ยนให้เป็นพระธรรมวินัย เปลี่ยนให้เป็นข้อปฏิบัติ นี่คือแนวทางนี่คือวิธีการ ทีนี้ที่ตถาคตได้อุปมาก็ไว้อันนี้ เดี๋ยวต้องขออนุญาตตั้งสติดีๆกันนะ เพราะว่า จริงๆก็สาธยายไปพยายามที่จะพิจารณาไปด้วย ตามอุปมานี้ ต้องมาค่อยๆดูซ้ำอีกทีหนึ่ง เพราะเดี๋ยวเข้าใจผิด ว่าด้วยเรื่องของห้วงน้ำลึกและเงาลึก ห้วงน้ำตื้นกับลึกเงาก็ตื้นกับลึกประมาณนี้ ถ้าเป็นห้วงน้ำเนี่ย น่าจะหมายถึงอริยสัจสี่ ก็คือทุกข์สมุทัยนิโรธแล้วก็มรรคหรือว่าอริยมรรคเงาคือ อิริยาบถย่อย หรือถ้าจะ กล่าวถึง อุปมานี้ตถาคตจะอุปมากายกับจิตก็แล้วกัน กายกับจิตการก้าวไปการถอยกลับการแลดูการเหลียวดูการคู้เข้าการเหยียดออกการครองสังฆติบาทและจีวรที่น่าเลื่อมใสหรือไม่น่าเลื่อมใสอันนี้ ว่าด้วยเรื่องกาย เป็นหมวดสัมปชัญญะ ในกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน ในสติปัฏฐานสี่ หรือบางครั้งเราก็เรียกกันว่าอิริยาบถย่อยนั่นแหละ เพราะนั้นเนี่ย เราจะเดินไปไหนมาไหนจะแลดูจะเหลียวดูจะคู้เข้าจะเหยียดออก หรือการครองผ้า ถ้าเป็น ของอุบาสกอุบาสิกา ก็การนุ่งห่มนั่นแหละ ในส่วนที่น่าเลื่อมใส ก็หมายความว่ามีความเรียบร้อยใช้เสื้อผ้าที่ สบายสบายนะเราจึงมาใช้ชุดขาวกัน ใช้ชุดขาวเสื้อขาว ผ้านุ่งหรือว่ากางเกงก็สีขาวประมาณนี้ ที่ ไม่คับเกินไปไม่หลวมเกินไปพอดีพอดี ในส่วนของพระสงฆ์ก็ เป็น จีวร เป็นสบงเป็นสังฆติต่างๆก็ โดยปกติก็ห่มกันโดยเรียบร้อยเป็นส่วนใหญ่ ประมาณนี้เป็นส่วนมาก การที่จะเดินไปเดินมาต่างๆ ก็ถ้าเกิดว่ามีสติกำกับอยู่ก็ จะทำให้เกิดความเลื่อมใส อันนี้เนี่ยต้องยกตัวอย่างเรื่องของพระอัสสชิ เป็นหนึ่งในปัญจวัคคีย์ทั้งห้า หลังจากที่ ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์แล้ว วันหนึ่งอุปติสสะก็คือพระสารีบุตร ตอนนั้น ไปอยู่กับสัญชัยปริพาชก ได้เดิน ไปทำภารกิจบางอย่าง ขณะที่ไปก็ได้ไปเห็นพระสัชชิกำลังเดินบิณฑบาต ด้วยอาการอันน่าเลื่อมใส ผิวพรรณวรรณะผ่องใสเพราะว่าท่านเป็นพระอรหันต์แล้วจะมีอาการ การเดินที่น่าเลื่อมใสสำรวม อุปติสสะหรือพระสารีบุตรก็เลยคิดในใจว่าภิกษุรูปนี้ ต้องมีคุณธรรมมีธรรมะ อันไม่ธรรมดาแน่ๆก็เลยตามอยู่ห่างๆเมื่อพระสัชชิรับหรือว่าบิณฑบาตเสร็จแล้วก็ฉันภัตตาหาร อุปติสสะท่านก็คอย ดูแล หลังจากที่ ฉันภัตตาหารเสร็จก็เลยสอบถามธรรมะ สนทนาธรรม แล้วก็ได้ฟังธรรมะจากพระสัชชิทำให้บรรลุเป็นพระโสดาบัน อันนี้ก็เกิดจากอาการอันน่าเลื่อมใสขณะที่เดินบิณฑบาตอยู่ ก็สามารถที่จะสร้างความเลื่อมใสได้ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นตัว กิริยาการทางกายนะ อันนี้เปรียบด้วย เงา ถ้าเกิดว่าเรียบร้อยน่าเลื่อมใสก็เป็นเงาลึก ถ้าไม่เรียบร้อยไม่น่าเลื่อมใสเป็นเงาตื้น ในเรื่องของการ รู้อริยสัจสี่ นั่นก็คือเรื่องของจิต เรื่องของใจก็เป็นห้วงน้ำถ้าไม่รู้ก็เป็นน้ำตื้น ถ้ารู้เข้าใจแทงตลอดก็เป็นน้ำลึก ในพระสูตรนี้ถ้าจะหมายถึงการบรรลุเป็นพระโสดาบัน สามารถที่จะรู้ชัดตามความเป็นจริงในเรื่องของอริยสัจสี่ แต่ว่า ของเรา ที่ยังเป็นปุถุชน ยังไม่ได้เป็นพระอริยบุคคล แต่เราก็รู้ ในส่วนที่เป็นปริยัติ ที่เราได้สาธยายไป ใน เล่มที่19มัคคะสังยุตแล้วก็สัจจะสังยุต มัคคะคืออริยมรรคสัจจะก็คืออริยสัจสี่ เราก็ จะรู้ในส่วนที่เป็นปริยัติ ถึงแม้จะเป็นปริยัติแต่ว่าเราก็กำลังนำมาประพฤติปฏิบัติอยู่ ก็ทำให้ห้วงน้ำนั้นค่อยๆลึกลงไปเรื่อยๆขึ้นอยู่กับการปฏิบัติของเรา เงาของเราถ้าเรา มีสัมปชัญญะในอิริยาบถต่างๆเหล่านี้ เงาของเราก็ค่อยๆลึกขึ้น อันนี้ทั้งภิกษุทั้งอุบาสกและก็ทั้งอุบาสิกาทั้งหลาย เพราะฉะนั้นบุคคลเปรียบด้วยห้วงน้ำที่ตื้นกับลึกเงาที่ตื้นกับลึก ห้วงน้ำก็หมายถึงการรู้อริยสัจ เงาก็หมายถึง อิริยาบถย่อยทางกาย ในพระสูตรนี้ ในพระสูตรที่ว่าด้วยเรื่องหม้อเปล่าหม้อเต็มปิดฝาเปิดฝาเนาะ เรื่องของฝาเนี่ย เดี๋ยวนี้ น่าจะเป็น กายเนาะ เรื่องของฝา ถ้าปิดฝานี่คือ การ มีสัมปชัญญะการก้าวไปการถอยกลับที่น่าเลื่อมใส ถ้าเปิดฝาไม่น่าเลื่อมใส ประมาณนี้ ส่วนหม้อเปล่ากับหม้อเต็ม ถ้าหม้อเปล่าก็คือไม่รู้อริยสัจ หม้อเต็มคือ รู้อริยสัจ เพราะฉะนั้น ตัวหม้อเต็มก็เหมือนน้ำลึก หม้อเปล่าเหมือนน้ำตื้น ปิดฝานี้ก็คือหน้าเลื่อมใสก็เหมือนเงาลึก เปิดฝา เหมือน เงาตื้น ไม่ต้องโยงก็ได้เนาะ แค่อันเดียวก็งงแล้วนะ โยงไป เดี๋ยวคนพูดจะงงตาม ก็กำลังตั้งสติพิจารณาอยู่เดี๋ยวอธิบายผิดมันจะอะไร เอาแค่หม้อกับฝาก็พอนะ เงากับน้ำไม่ต้องแล้ว หม้อเปล่า ก็คือการไม่รู้อริยสัจ ถ้าหม้อเต็มคือรู้อริยสัจสี่ ปิดฝาก็คือหน้าเลื่อมใสถ้าเปิดฝา ก็คือไม่น่าเลื่อมใส ประมาณนี้ หม้อที่เปิดฝาเนาะมันก็ดูไม่สมบูรณ์นะประมาณนี้ก็เลยไม่น่าเลื่อมใสไม่น่าชอบใจ แต่ว่าหม้อเนี่ยมีฝาปิดสนิทดูดีแล้วก็เป็นการ อิริยาบถย่อยที่น่าเลื่อมใสประมาณนี้ ในพระสูตรนี้ นั้นหม้อเปล่า หม้อเต็มปิดฝาเปิดฝาก็ประมาณนี้ เป็นการอุปมาเดียวกับ น้ำตื้นน้ำลึกเงาตื้นเงาลึก ว่าด้วยกายกับจิต หน้าเลื่อมใสทางกายกับหน้าเลื่อมใสโดยจิต ประมาณนี้ เมฆที่คำราม กับไม่คำรามฝนตกกับ ฝนไม่ตก ที่ให้ฝนตกใช่ไหม ที่คำรามนี่น่าจะเป็น เรื่องของการเรียนใช่ไหม คำรามนี่ก็คือเรียน นวังคสัตถุศาสตร์9ก็คือคำตถาคตปริยัติกันแล้วกัน มี9อย่างนี้สุตตะไขยะวยากรณะใครได้จดไว้ที่เคยบอกที่ในหน้าแรกๆของเล่มนี้แหละ ที่ท่านอธิบายไว้ด้านล่างว่า สุตตะไขยะต่างๆนี้หมายถึงอะไร รวมทั้งหมด9อย่างเรียกว่านวังคสัตถุศาสตร์ หรือเรียกว่าพระธรรมวินัยนั่นแหละ ก็คือคำสอนของตถาคต หรือพระไตรปิฎกนี่แหละ ประมาณนี้ เมฆที่คำราม หมายความว่าบุคคลที่เรียน คำสอนของตถาคตอ่านคำสอนตถาคต แล้วก็ศึกษาสาธยายคำสอนของตถาคต แต่ว่า เมฆที่ไม่คำรามก็คือไม่ได้เรียนไม่ได้ศึกษา ส่วนฝนตกหรือฝนไม่ตก ถ้าฝนตกก็คือรู้ชัดอริยสัจสี่ ถ้าฝนไม่ตก ก็คือไม่รู้ชัดอริยสัจสี่ ใครมีสจุดขอไปใครมีสมุดจดเอาไว้นะ พอ ถ้าไปอ่านเองนะเดี๋ยว ไอ้นี่นะเหมือน เดี๋ยวจะเป็นอาจินไตยนะเดี๋ยวเหมือนบุรุษที่ไปนั่งอยู่ริมสระโบกกรณีนะ <laughs> ที่ไปเห็นกองทัพสี่เหล่าเข้าไปทางก้านบัวนะ เพราะถ้าหลายๆอุปมาเนี่ย ถ้าไม่ตั้งสติให้ดีเนี่ย จะงงนะงงแล้วเดี๋ยวฟุ้งซ่าน <laughs> พอฟุ้งซ่านแล้วเดี๋ยวระงับไม่อยู่นะ เดี๋ยวจะมีส่วนแห่งความเป็นบ้าช่วยไม่ได้นะนั่นนะ นั่นก็ จดไว้ก่อน แล้วเวลาไปอ่านเองก็ค่อยๆเอาทีละพระสูตรใจเย็นๆนะค่อยๆทำความเข้าใจไปตั้งสติดีๆ อันนี้เรื่องเมฆฝน ฝน ที่เป็นเมฆคำรามกับ ไม่คำรามฝนตกกับฝนไม่ตก ในพระสูตรที่หนึ่งที่ตถาคตอุปมา อันนี้ไม่ยาก คำรามคือ พูด ไม่คำรามก็คือไม่พูด ฝนตกก็คือทำ ลงมือปฏิบัติ กับฝนไม่ตกคือไม่ลงมือปฏิบัติหรือไม่ทำว่างั้น นั้นเมฆที่คำรามคือชอบพูดแต่ฝนไม่ตกคือชอบพูดแต่ไม่ทำ ถ้าเรื่องพูดเนี่ยถนัด พูดด้วยชี้นิ้วไปด้วย แต่ไม่ลงมือทำ ประมาณนี้ วิธีแก้ไขคนประเภทนี้ง่ายมาก ง่ายมาก พอเริ่มต้นพูดปุ๊บดึงมือมาเลย แล้วก็ส่งเครื่องมือให้ทำงานแป๊บเดียวเดี๋ยวก็หายตัว เดี๋ยวก็ไป อันนี้ ก็คือชอบพูดแต่ว่าไม่ทำ ไม่คำราม แต่ที่นี้คือ ไม่ชอบพูดนะแต่ว่าชอบลงมือทำเลยอันนี้เรียกว่าไม่คำรามแต่ฝนตก อันนี้ไม่คำรามด้วยฝนไม่ตกด้วยคือพูดก็ไม่พูดอันนี้ทำก็ไม่ทำทั้งนั้น ไม่สนใจประมาณนี้ คำรามด้วยฝนตกด้วยก็คือพูดด้วยทำด้วย ประมาณนี้ ในข้อนี้ไม่ยากอุปมาไม่ยาก ตอนที่บวชใหม่ๆเนาะอยู่ที่วัดกลางท่าข้าม ก็อาจจะไม่ค่อยเกี่ยวกับเรื่องนี้เท่าไหร่แต่ว่า มีจู่ๆอยู่ที่วัด จู่ๆก็มีโยมผู้ชายเข้ามา ตอนนั้นอยู่ทางหลังเมรุนะอยู่ป่าช้า เข้ามาแล้วก็บอกว่า หลวงพี่ ผมจะกลับบ้านไม่มีค่ารถว่างั้น ผมเพิ่งออกจากคุกมา แล้วก็เอารูปให้ดูเนี่ยผมติดคุกมาผมอยู่ในคุกอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นเนี่ยผมต้องอยากได้ค่ารถผมอยากกลับบ้านนะผมไม่มีค่ารถ มาขอค่ารถ เอาความติดคุกมาขู่พระด้วยประมาณนี้ เผอิญ กำลังทำกุฏิอยู่ ก็เลยบอกว่าได้ไม่มีปัญหาหรอกเรื่องค่ารถอะเดี๋ยวให้ได้ แต่ว่า ต้องทำงานแลกกันว่างั้น ก็ให้ไปทำก่อสร้าง ต้องให้ทำอยู่เกือบครึ่งวันแล้วก็ให้ค่ารถไป ตั้งแต่นั้นมาประเภทนี้ไม่เข้ามาอีกเลยนะ จริงๆแล้วก็เป็นมิจฉาชีพนั่นแหละ เอาความติดคุกบ้างอะไรบ้างมาขู่ แล้วก็จะขอเงินค่ารถไปนู่นไปนี่ไปนั่นอะไรประมาณนี้ แล้วก็ไม่ได้ว่าอะไร ให้แต่ว่าต้องทำงานแลก ก็เสมือนหนึ่งจ้างคนนั่นแหละแล้วก็ให้ไปประมาณนี้ ใน พระสูตรที่ชื่อว่าโปต ริยะ อันนี้ แสดงบุคคลในโลกนี้สี่ประเภท ที่ เป็นผู้ที่กล่าวติเตียนผู้ควรติเตียนตามความเป็นจริง แล้วก็กล่าวสรรเสริญผู้ควรสรรเสริญตามความเป็นจริงก็สลับกันสี่ประเภทนี้ ตถาคตถามโปตริยะปริพาชก เราจะได้เห็น ปัญญาของโปตริยะ ซึ่งตอนแรกที่พระองค์ถามนั้น โปตริยะแสดงความเห็นหรือแสดงปฏิภาณของตนเองว่า ตนเองนั้นชอบใจบุคคลผู้ที่ไม่กล่าวติเตียนผู้ควรติเตียนตามความเป็นจริง ไม่กล่าวสรรเสริญผู้ควรสรรเสริญตามความเป็นจริง ถามว่าทำไมจึงชอบบุคคล ประเภทนี้ เพราะเป็นผู้งามกว่าแล้วก็ประณีตกว่า เรื่องอุเบกขา เขาเข้าใจเรื่องอุเบกขาคือความวางใจเป็นกลางว่าถ้าไม่ติเตียนใครแล้วก็ไม่กล่าวสรรเสริญใครนั่นชื่อว่างดงามที่สุด นี่คือความเห็น หรือปฏิภาณของโปตริยะปริพาชก ส่วนตถาคตนั้น ตรัสว่า บุคคล ที่ติเตียนผู้ที่ควรติเตียนตามความเป็นจริงสรรเสริญผู้ที่ควรสรรเสริญตามความเป็นจริงอันนี้ งามกว่าแล้วก็ประณีตกว่า เพราะเป็นผู้ที่รู้จักการ อันนี้คือความเห็นของตถาคต ทำให้โปตริยะปริพาชกก็ เปลี่ยนความคิดเห็น จากเดิมที่คิดเห็นอีกอย่างหนึ่ง เมื่อตถาคตแสดงให้ฟังแล้วก็ มาคิดเห็นตามที่ตถาคตได้แสดง นะแล้วก็กล่าวสรรเสริญภาษิตของพระตถาคต ว่ายอดเยี่ยม ซึ่งเราก็จะได้เห็นว่า ถ้าเกิดว่าตถาคตไม่ได้แสดงไม่ได้บอกเอาไว้ไม่ได้จำแนกไม่ได้บัญญัติ ยาก ที่บุคคลในโลกนี้จะเข้าใจอย่างถูกต้องนะ จะเห็นว่าบุคคลนี้มาฟังพระธรรมเทศนาจากพระโอษฐ์เบื้องหน้าพระพักตร์ของตถาคต ก็ไม่ธรรมดานะ บุคคลที่จะมีบุญมีวาสนามีบารมี ได้สนทนาธรรมกับพระตถาคตได้ฟังพระธรรมเทศนาจากพระตถาคตเนี่ย อาจจะต้องมีบุญมีวาสนามีบารมีแล้วก็มีปัญญาไม่น้อยเลยทีเดียว แต่ก็ ต้องอาศัยคำตถาคต ก็ยังเป็นไปในส่วนที่ยังมีความเข้าใจที่ยังไม่ถูกต้องไม่ตรงทางใช่ไหม ถ้าเกิดว่าตถาคตไม่ได้เฉลยหรือว่าไม่ได้แสดง ก็จะทำให้โปตริยปริพาชกนี้ยังเข้าใจผิด คิดว่าการ ยกย่องบุคคลที่ ไม่กล่าวติเตียนผู้ควรติเตียนตามจริงไม่กล่าวสรรเสริญผู้ควรสรรเสริญตามความเป็นจริงนั้น ถือว่าเป็นอุเบกขาที่ยอดเยี่ยม นี่ยังเป็นความเข้าใจผิด ประมาณนี้ในพระสูตรนี้เราก็ได้ความรู้ด้วย ว่าการติเตียนบุคคลที่ควรติเตียนตามความเป็นจริงสรรเสริญบุคคลที่ควรสรรเสริญตามความเป็นจริงนั้นเป็นสิ่งที่ดี เป็นสิ่งที่ตถาคตยกย่อง เป็นผู้ที่รู้จักกาล รู้จักเวลา แล้วก็ทำให้เราทราบว่า ถ้าไม่อาศัยตถาคตแล้วจะทำให้ เป็นผู้ที่เข้าใจผิดเป็นผู้ที่หลงทาง ต้องอาศัยตถาคตเป็นผู้บอกทาง เปรียบเสมือน ของที่คว่ำอยู่ ก็คือ ไม่มีใครมาหงายขึ้นของที่ปิดอยู่ไม่มีใครมาเปิด กำลังหลงทางอยู่แล้วไม่มีใครมาบอกทางกำลังอยู่ในที่มืด โดยไม่มีใครเปิดไฟหรือว่าไม่มีใคร ตามประทีปก็คือจุดไฟให้ ก็มองไม่เห็นสิ่งต่างๆตามความเป็นจริงประมาณนี้ อธิบายเพิ่มเติม ประมาณนี้ ให้ท่านทั้งหลายได้เจริญภาวนาจนกว่าจะถึงเวลา อันเหมาะสมสมควรของแต่ละบุคคลแต่ละท่าน